วันนี้จะมาพาเด็กๆทำเมนูที่ชื่อว่า Dirty Cups กันค่ะ เด็กๆมีคนไหนรู้จักเมนู Dirty Cups บ้างไหมคะ ใช่ค่ะ เมนู Dirty Cups นะคะ จะเป็นเมนูที่เราจะทำดินกับหนอน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันที่วัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ของเรากันก่อนเลยนะคะ วัตถุดิบของเราในวันนี้มีเพียงแค่ 2 อย่างแค่นั้นเองค่ะ อย่างแรกนะคะคือโอริโอค่ะ โดยโอริโอนะคะ เราจะใช้เพียงแค่ส่วนของสีดำมาทำเป็นดินค่ะ วัตถุดิบอย่างที่2นะคะ นั่นก็คือเยลลี่รูปหนอนค่ะ จะใช้สำหรับตกแต่งด้านบนของดินนะคะ ค่ะ และส่วนของวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันแค่ 4 อย่างแค่นั้นเองค่ะ อย่างแรกนะคะคือถ้วยค่ะ สำหรับแยกไส้ครีมของโอริโอออกมาค่ะ อย่างที่2นะคะ คือถุงซิปล็อกค่ะ เอาไว้ใส่โอริโอส่วนที่เป็นสีดำนะคะ ลงในถุงนี้เพื่อตีให้ละเอียดค่ะ และอย่างที่3นะคะ นั่นก็คือช้อนค่ะ ช้อนนี้จะเอาไว้สำหรับตีโอริโอให้ละเอียดและตักโอริโอใส่ถ้วยนะคะ อย่างที่4ค่ะ ก็จะเป็นถ้วยที่สำหรับจะใส่โอริโอไว้ข้างล่าง และใส่หนอนไว้ข้างบน กลายเป็น Dirty Cups นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเริ่มทำเมนูนี้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำเมนูนี้กันเลยค่ะ อย่างแรกเลยขั้นตอนแรกคือ เราจะต้องแกะโอริโอออกมาค่ะ เพื่อนำไส้ครีมของโอริโอมาใส่ไว้ในจานนะคะ และนำส่วนของสีดำไปใส่ไว้ในถุงซิปล็อกเพื่อตีให้ละเอียดได้เลยค่ะ โดยจำนวนของโอริโอที่ใช้ในครั้งนี้นะคะ จะสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามขนาดของถ้วย Dirty Cups ของเด็กๆได้เลยค่ะ หลังจากที่เราแยกโอริโอสีดำออกมาเสร็จแล้วนะคะ ส่วนโอริโอสีครีมหรือว่าไส้ครีมของเราเราจะแยกเอาไว้ก่อนนะคะ เรายังจะไม่ใช้ในเมนูนี้ค่ะ ต่อมานะคะ คือเด็กๆจะต้องปิดถุงซิปล็อกให้แน่นเลยค่ะ โดยจะต้องไล่อากาศออกก่อนนะคะ วางกับโต๊ะและรูดแบบนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แผ่มันออกค่ะ วางกับโต๊ะ และหาช้อนนะคะ มาทุบโอริโอให้ละเอียดได้เลยค่ะ เพื่อทำเป็นดินค่ะ ตอนนี้โอริโอของเราเป็นผงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะสำหรับเอาไปใส่เป็นถ้วย แล้วทำเป็น Dirty Cups ทำเป็นดินได้แล้วค่ะ เด็กๆใช้ช้อนตักโอริโอของเราลงถ้วยเลยนะคะ ตักอย่างระมัดระวังนะคะ นี่ค่ะ พอเราตักโอริโอใส่ถ้วย Dirty Cups ของเราได้แล้วนะคะ โอริโอก็จะกลายเป็นดินใช่ไหมคะ ส่วนต่อไปก็ขาดหนอนที่จะมาอยู่บนดินค่ะ ต่อมานะคะ เด็กๆก็สามารถแกะถุงเยลลี่รูปหนอนเพื่อตกแต่งบนหน้าดินได้เลยค่ะ นี่ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Dirty Cups ของเรา เด็กๆก็สามารถรับประทานได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ง่ายๆ เด็กๆสามารถหาวัสดุอุปกรณ์และสามารถทำได้เองที่บ้านง่ายๆเลยนะคะ หวังว่าจะชอบเมนูนี้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย